ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาแล้วก็ลุงข้างบ้านด้วยนะครับวันนี้เรามาดูกิจกรรมกันดีกว่า มีอะไรมั่งมีอะไรมั่ง นี่เลยเข้ามาหน้าแรก เทศกาลในวอมีใครได้อะไรมั่ง ยังไม่ได้ใช่ไหม เข้าไปครับ อันนี้คือเราต้องยิงใช่ไหมพอยิงแล้วก็เก็บแต้ม ไม่ถึงกับเก็บแต้มสุ่มรางวัลใช่ไหมเนี่ยจากการยิงว่าเราจะได้อะไร อยากได้นะแต่ว่าน่าจะออกยาก อยากได้แต่น่าจะออกยากโคตรเท่นะถือว่าเท่นะอันนี้นะ อ๋อมีกระเป๋าก็ นี่ของที่ไม่แรไอ้ของที่แรก็เยอะอยู่ข้างบนนะไอ้บอลม่วงนี่น่าจะแรมากๆเลยนะถ้ามีนะเพราะว่าต้องหมดหลายบาทอะ แล้วใครที่แบบพอมีนี่ก็เข้าไปจัดได้นะ เข้าไปจัดได้นะ คือคาตานะ เฮ้ยคาตานะก็มา โอเคครับอันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็ใครที่อยากได้ไอวอลแต่ว่าผมมีไอวอลดำก็โกโก้ละ ไอวอลดำ <laughs> แต่อันนี้ก็เท่ดีนะอันนี้นะ ถ้าใครพอมีก็เข้าไปจัดได้นะ <laughs> โอเคครับถัดไปก็ นี่เลย อันนี้น่าจะโก้อยู่นะ อันนี้อยู่กระดวงจริงๆอ่ะ นะจัดไปเลยครับผม อันนี้โคตรชอบอ่ะ คาตานะ อยากได้นี้อยากได้นี้ แค่29 บาทครับผม29 บาทต้องได้ถ้าเราเปิดหมด ได้ไหม โอเคครับ ติ๊กไว้ถ้าใจร้อนติ๊กไว้ถ้าใจร้อนเราใจเย็นๆไว้ อันกลางอ่ะ อันกลางว่าอันกลางน่าจะได้ รางวัลในรอบนี้รอบนี้มีถึงรางวัลใหญ่เลยนะแค่29 เพชรอ่ะ แค่29 เพชรอ่ะมีโอกาสที่จะได้เลยนะรางวัลใหญ่นะ โอเคครับ อันกลางอ่ะมันนะคือตามหลักเราต้องเลือกอันกลางใช่ไหมแต่เราจะไม่เอาอันกลางครับผมเราจะเอาอันแรก หนึ่งนั้นก็คือ จัดไป โอ้โห ไม่เอาอันกลางวะ เฮ้ย199 เพชรเลยอ่ะจัดไปคือถ้าเราเปิดหมดนี่ก็คือยังไงเราก็ได้ชุดเนี้ย ใช่ไหม เฮ้ยได้แน่นอนว่ะ จัดต่อเลย เฮ้ยแต่ถ้าไม่กินนี้29มา199ต่อไปนี่ ไม่ล่อไป599เลยเหรอ รอบนี้199ใช่ไหม จาก29 29 29 โห107โอเค งั้นเอาอันริมเลยดีกว่า โอ้โห จะ ขอให้ได้เถอะ อันกลางหรือว่าเอาอันกลางดีวะ <laughs> เอาขวา โอเค มันอาจจะไล่ก็ได้เป็นปืน แต่ อันกลาง คือเราจะเลือกอันกลางแต่แรกเว้ย แต่เราไม่ได้เอาอันกลาง เราไปเอาอันแรก อันแรกนี่เกลือแล้ว นะ โอเค อันขวาครับผม นี่ ได้แล้วเหรอ บ้ายังไม่ได้ เป็นไง เป็นไง อันแรกไออันกลางอ่ะ คือจะอันกลางอ่ะ แล้วก็คือเหลืออันไหน อันกลาง โอ้โห ดูดิ คือเอาอันกลางแต่แรกก็จบแล้ว คืออันกลางแต่แรกก็จบแล้วจริงๆครับผม คือที่ผมบอกเลยคือผมจะเอาอันกลาง แต่เพราะว่าผมว่ามันต้องไม่อยู่กลาง ผมก็เลยเอาอันแรก และอันแรกปุ๊บก็ โอ้โห แล้วเมื่อกี้จะเอาอันกลางก็ไม่อันกลาง อะไรก็ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เฮ้ยแต่ก็หมดไปเท่าไหร่วะ หมดไป 99 บวก 199 บวก 29 เท่ากับ 727 เพชรครับผม 727 เพชร โอเค ก็ โอ้โห เปิดอันกลาง คือเปิดอันกลาง 29 เพชร แต่แรกก็จบแล้ว นะ จริงๆ อันนี้จริงๆเลยแบบจากใจเลย จากใจเลยจริงๆนะ โอ้โห อันกลางแต่แรกก็จบแล้วครับผม โอเค แล้วก็อะไรเนี่ย ไม่เอาแล้ว โอ้ย ไม่เอาแล้ว เกลือแล้วนี่ โอเคครับ ก็ จาก 29 เพชร ก็ล่อไป 700 กว่าเพชรครับผม เมื่อกี้นี้ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าล็อกหรือไม่ล็อกนะ แต่ก็คือ ถ้าเอาอันกลางแต่แรกเมื่อกี้นี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าถ้าเอาอันกลางแล้วมันจะเป็นอย่างอื่นไหม หรือว่าถ้า เอาอันริม แล้วมันจะเป็นอย่างอื่นไหม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่า เขาจะลงอะไรมาไหม โอเคก็ประมาณนี้ โอเคครับ แล้วก็นี่เลย มันถึงสุกเล่นครบตามเวลาก็จะได้ กล่องสุ่มสกินปืนครับผม 10 กล่อง 2 ชั่วโมง ประมาณ 2 ชั่วโมง ได้ 10 กล่อง ถือว่าคุ้มนะ ขายฟรีไม่พลาดนะ อันนี้นะ โอเคครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ